โย่
นี่คือเสียงของเด็กว่ะ
แข็งแรงอย่างกับกูเอาเหล็กงัด
พอพอ
ทำไมอ่ะ
พอ ไม่ต้องตามเทรนเขาตลอดก็ได้
เอาช่วงนี้โหเพลงนี้แบบดังมาก
อ่า วันนี้เรามาทำอะไรกัน
อืมมึงพูดเหมือนไอ้เพนเปียบเลยเนี่ย
วันนี้ ก็ก็มันมานั่นแหละ
เอาเรากลับมา
<laughs> มันไม่อยู่อย่างน้อยก็มีกลิ่นของมันอยู่ไง
อ่ะดูว่าไอ้เพนพูดว่าไง
อ้าวจริงๆวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
เห็นไหมเหมือนกันไหม
อ่ะ จะได้รู้สึกว่ายังมีมันอยู่ไง
อ๋อไปเห็นใน
อ่า
Facebook ของ ChesterGrill เขามีไก่ไก่ทอดรสใหม่เป็นไก่กรอบน้ำปลาหวาน
อืม
เออเห็นแล้วแบบเฮ้ยสร้างความลำบากให้กูอีกแล้ว
อ่ะนี่ต้องมานั่งกินด้วยไงประเด็น
แล้วอันนี้อันนี้คือมาพอดีอันนี้คือหยุดสงกรานต์วันที่เราวันที่เราถ่ายทำนี่คือวันที่สิบสามเมษายนนะเป็นวันสงกรานต์พอดีนะครับก็เลยไม่ได้ไปเล่นน้ำมาเล่นน้ำปลาหวานแทน
หยุดสงกรานต์ น้ำปลาหวานเขาจะเหนียวเหนียวหน่อย
เออมามันน่าสนใจพอน่าสนใจปุ๊บเราก็เลยทำการสั่งมาถ้าเกิดเป็นกลับบ้านนะครับก็จะแยกเป็นไก่มาไก่เป็นห้าชิ้นนะแล้วก็จะมีซอสน้ำปลาหวานของเขาแล้วก็เครื่องยำใช่ไหมเขาเรียกว่าเครื่องยำปะ
ก็ปกติเวลากินกับน้ำปลาหวานเขาก็ต้องกินกับมะม่วงปกตินะ
คืออันนี้อันนี้เป็นกับแก้มใช่ไหมแล้วไก่นี่ก็กินกับซอสมะเขือเทศ
ใช่ ไม่ไม่อันเนี้ยหลักปกติเขากินอันเนี้ยเป็นหลักเว้ย
อ๋อ
มะม่วงน้ำปลาหวานอันเนี้ยมากับแก้มกับไอ้ไอ้สองอันนี้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
<laughs> อ่ะ
พอเห็นว่าเขามีแคมเปญอันนี้ปุ๊บผมก็เกิดความสงสัยขึ้นมาไงไอซอสน้ำปลาหวานของเขาอะมันต่างจากน้ำปลาหวานที่เรากินกันปกติเนี่ยยังไงเว้ยวันนี้กูก็เลยเอามาให้มึงชิม
มึงด้วยดิให้กู ให้กูยิ้มคนเดียวได้ยังไงล่ะ ช่วยกันยิ้ม
บางทีนะอันนี้อาจจะอร่อยกว่าก็ได้ถ้าอันนี้อร่อยกว่านะ ChesterGrill นะ
เอานี้ไป
ก็เออเอาเอาเนี้ยไป collab ไม่ไม่ผมว่าเขาน่าจะวิจัยสูตรของไอ
อ่าเขามีสูตรของเขาเลย
เออวิจัยสูตรของเขามาแล้วคือไก่มันต้องมีแบบไก่ที่แบบเป็นชิ้นไม่มีกระดูกอีกอีกเซตหนึ่ง
อืม
ซึ่งผมจะเอามากินกับน้ำปลาหวานนี้
อ่าฮะ
อ่าแต่คนขายเข้าใจผิดเขาเอาไก่ทอดซอสน้ำปลามาให้ผม
อ่าเยี่ยมไปเลย
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเอามาไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราแบ่งไก่จากตรงนี้ไปดีนะที่เขาแยกเครื่องมาให้ไม่งั้นไม่มีไก่ถ่ายต้องไปสั่งอีกรอบ
อืม
อ่ะโอเค
อุ้ยแต่กลิ่นแม่งชัดมากเลย อือหือ มันเยี่ยมไปเลยนะ
เออว่ะ กูว่ากลิ่นมัน
เออโอ้โอ้ยกลิ่นหอมว่ะ
กูว่ากลิ่นมัน
เหมือนกันปะวะ มันปะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนกลิ่นอันนี้มัน มันจางกว่ามันจางกว่านี้
ไหนขอดม
จางจางกว่าเยอะไหม
ใช่
จางกว่าฮะ
<laughs> เต็มปอดเลย
มามามาตักคนละชิ้นก่อนเลยชิ้นหนึ่งเขาใหญ่อยู่นะดู เพราะฉะนั้นเขาให้มาห้าชิ้นนะก็น่าจะกินอิ่มอยู่แหละ ชิม
มันเป็น texture ที่แปลกเลย อืม
อืม คือมันบรรยายรสชาติไม่ถูก
เออใช่ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยแหละ
มันกินได้
อืมอืมอืม
มันไม่ได้ถึงกับแย่มันกินได้มันโอเคแต่มันบรรยายรสชาติไม่ถูกอ่ะนะ
อีกรอบ อืมคำนี้อร่อย
คือมันเป็นไก่ทอด ส่วนซอสของมันอ่ะเป็นรสชาติน้ำปลาหวานที่ค่อนข้างไปในทางเผ็ดเหมือนน้ำจิ้มไก่
อารมณ์เหมือนกินน้ำจิ้มแจ่ว
เอาน้ำ เอออารมณ์กินอารมณ์เหมือนกินน้ำจิ้มแจ่วแต่มีกลิ่นของน้ำปลาหวาน
ใช่ไหม อ่าใช่
อยู่อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่
เออคือมันเป็นเป็นเป็นรสชาติที่แปลกและเพิ่งเคยกินครั้งแรก
อืม
มันบรรยายรสชาติได้ลำบากนิดนึง
ด้วยส่วนตัวคือชอบกินอะไรแปลกๆอยู่แล้ว ชอบ
ชอบกินอะไรแปลกๆอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยชอบ
จะกินซีอิ๊วไหม
ฮะฮะฮะซีอิ๊วอะไร
<laughs>
ซีอิ๊วโซดาเหรอ
เออ
อืมอืม
เดี๋ยวลองน้ำปลาหวานก่อน น้ำปลาหวานนะ
อืมกลิ่นอืม อืม อืมหวานอ่ะ
หวานจริงๆหวานไป
หวาน อืม อืมหวานไป
อ่ะแสดงแสดงว่าอันเนี้ยเขาตัดรสหวานให้มันเจือจางลงรสของน้ำปลาหวานให้มันเจือจางลงเพิ่มความเป็นซอสของไก่ทอดเพิ่มขึ้นมา
อืม อืมมันให้อารมณ์เหมือนแบบกินน้ำจิ้มแจ่ว
นะ น้ำจิ้มแจ่วที่มีกลิ่นน้ำปลาหวาน
แต่ว่าไม่กลิ่นน้ำปลาหวาน
อืม
ชอบนะผมชอบนะ
ชอบอันนี้มากกว่า
อืมใช่
ใช่ส่วนอันเนี้ย
จิ้มกับมะม่วงดีแล้ว
จิ้มกับมะม่วง <laughs> อันเนี้ย จิ้มกับมะม่วงดีแล้วมันหวานไป อืมมันหวานไป
อืม
แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะ
กินได้กินได้
ผมว่ามันกินได้นะมันไม่ได้แย่
อืม
อ่ะมาสรุปกันดีกว่านะครับก็ไก่กรอบซอสน้ำปลาหวานของเชสเตอร์ถือว่าเป็นรสชาติที่แปลก
อืม
อ่าเป็นรสชาติที่แปลกแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะลองสักครั้งในชีวิตสำหรับบางคนอาจจะอร่อยอย่างอย่างอย่างคุณเนี่ยอร่อย
ใช่ใช่ใช่อย่างผมเนี่ยอร่อยมากผมชอบชอบด้วยความแปลกก็ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ชิมกันแล้วก็ลองคอมเมนต์ลงมา
อ่า
บอกความรู้สึกกันหน่อยนะครับผม
ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดสับตะไคร้กันด้วยนะครับ สับตะไคร้ ไม่แก้ให้กูหน่อยหรอ
<laughs> ไม่แก้
จะปล่อยนิ่งไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับเราจะได้นำไปพัฒนากันต่อไปนะครับผม
ติชมกันได้ครับ
ครับ
ด่าได้ครับ
ได้ได้แต่อย่าแรงสะเทือนใจ
เอ้ยแถวนี้มีแต่คนขี้ใจน้อยไหม <laughs> นะฮะ
มา ก็ลองไปกินดูอ้าวยังไม่จบอีก <laughs>
<laughs>
ไปไปกันละ บ๊ายบาย
ฮะ
<laughs>